ฉีดปากด้วยสารไม่สลาย ฉีดปากมาฉีดปากมาแล้วพลาดแล้วพังนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ คนไข้หลายคนผมเชื่อหมอเชื่อว่าคนไข้มั่นใจแน่ว่าตัวเองไปฉีดสารไม่มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ เอช เอ filler แน่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพลาดมาแล้วนะครับ วิธีเดียวที่เราจะแก้ได้ก็คือต้องผ่าตัดแก้ไขนะครับ ทีนี้เนี่ยการผ่าตัดแก้ไขหมอก็ต้องประเมินก่อนว่ามีการติดเชื้อมีการอักเสบหรือไม่ ถ้าไม่มีการติดเชื้อไม่มีการอักเสบอยู่ ก็สามารถผ่าตัดได้เลย แต่ถ้ามีอยู่อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อให้ต้านการให้ยาต้านการอักเสบก่อนนะครับเนาะแล้วในกระบวนการขั้นตอนการผ่าตัดแก้ไขนั้นนะครับ หมอก็ต้องผ่าด้วยความชำนาญระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะผ่าตัดออกเยอะๆได้ ถ้าผ่าตัดออกเยอะมากเกินไป คนไข้ก็จะไม่เหลือเนื้อปากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง balance ระหว่างการเอาสารแปลกปลอมออกนะครับ กับการรักษารูปทรงของริมฝีปากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะออกได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็หลังจากนั้นคนไข้ก็จะต้องมีกระบวนการดูแลตัวเอง หลังการผ่าตัดที่เข้มข้นกว่าเคสที่ไม่เคยฉีดริมฝีปากมาเลยนะครับเนาะก็จะมีกระบวนการอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความ special ลึกลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามหมอว่าถ้าไปฉีดปากมาด้วยสารไม่สลายพังพลาดทำยังไง หลักๆก็คือจะต้องผ่าตัดแก้ไขครับผม